ผมต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ อุซึมากินารุโตะนั้น ได้กลายเป็นกระสอบทรายในภาคของ โบรูโตะ ภาครุ่นลูก มันเป็นเพราะว่าการมาของโมโมชิกินั่นเองนะฮะโอ้โห หลังจากที่ภาคโบรูโตะนะครับ อย่างที่รู้กันเลยว่าหลายๆคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าซาสึเกะกับนารุโตะนั้นโดนตบเละเลยนะครับ โดยโมโมชิกิ กับพวกคินชิกินะครับผมแล้วก็จิเกน จิเลนสักชื่อหนึ่งนะฮะเพราะสับสนกับดราก้อนบอล เพราะไอ้ตัวนี้นี่มันโกงจริงๆนะครับ เพื่อนๆ ใช้ได้ทุก ธาตุเลยนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ไม่รู้ในอนิเมะเป็นยังไงนะ เพราะผมก็ยังไม่ได้ดู แต่ในเกมอะ ดินน้ำลมไฟอะมีครบเลย แล้วผมเพิ่งไปซื้อ DLC มานะครับ ตอนแรกผมไม่มีนะ คินชิกิกับโมโมชิกิ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นโมโมชิกินะครับผม ส่วนที่เหลือก็สุ่มตามสเต็ป คันชูโร่ โอ้โห แล้วเจอโบรูโตะ มันจะได้เข้ากับธีมหน่อยนะฮะเราเล่นเป็นโมโมชิกิ ฮินาตะชุดฤดูร้อน ซาอิ คันคูโร่ คันคูโร่ซ้ำ ไม่เอา ได้เทมาริโอเค เดี๋ยวมาเล่นทัวร์นาเมนต์อิสระเหมือนเดิมนะครับ มารีวิวโมโมชิกิ แต่ส่วนตัวผมว่าจะดูอยู่นะโบรูโตะ เพราะว่าผมก็ รู้สึกว่าอย่างน้อยดูนารุโตะจบแล้วอะดูการเจริญเติบโตต่อของโบรูโตะ แล้วก็นารุโตะในภาคลูก โอเคว่ะเกมแรกเจอคาคุโร่นะครับ ถ้าผมเล่นแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็ตีไปก่อนด้วยไฟและสายฟ้าแล้วจากนั้นก็ปิดด้วยน้ำเข้าไปมาเป็นสึนามิ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นในจอยนะ ไม่ได้แตะจอยนานมากแล้วโดนโดนคาคุโร่จับ วิชาเชื่อมหนึ่ง วิชาเชื่อมหนึ่งเหรอคาถาเชื่อมหนึ่งเหรอคาถาไฟคาถาดินคาถาน้ำมีครบ ไปไหนล่ะไม่นิ่งไงล่ะเฮ้ยผมมีลูกเยอะมากไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ใช้ไม้ใช้ไม้ไปแล้ว ใช้ไม้ไปแล้ว ใช้ไม้ไปแล้วไฟ ต่อด้วยดินต่อด้วยน้ำไม้รัวๆไม้หมดแล้วนะคาคุโร่ เฮ้ย ไม้หมดแล้วนะคาคุโร่เกาะแตกมาดิคาถาไฟคาถาน้ำ ใช้ไม้อีกแล้วต่อเนื่องคาถาไฟ คาถาดินคาถาน้ำและก็ ลูกบอลยักษ์เข้าไปเท่จัด โมโมชิกิผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะคาถาไฟไปก่อนเปิดด้วยคาถาดินคาถาน้ำ ตัดสินเลยเหรอนะอะไรอ่ะวิชาลับสายการกดมังกรอะไรอ่ะไม่โดนนะดิมันไม่โดนไงแต่ผมก็ โคตรเท่ และก็ สามเทพอสูรเอาไปกินซะ ไม่เปลี่ยนร่าง แล้วก็เชิญมังกร กัดกินระเบิด โอ้เท่จัง ต่อย ขนาดนี้โลก <laughs> สะเทือนทั้งโลกไอ้เชี่ยพลังไม่เวอร์จัดไอ้สัตว์ OP จัดเลย OP จัดเลยขัดโคโลเอ้ย เจอใครไม่เจอเจอโมโมชิกิ เจอตระกูลโมโมชิกิ เจอใครไม่เจอ เจอใครไม่เจอ ไม่โดนพิษ เอาล่างไก่ฟ้าเข้าไปคือท่าโคตรเท่เท่ก็แย่แล้วแปลกจัดเลย ล่างไก่ฟ้า อ้าวไม่เป็นไร เฮ้ย เขารักษาระยะห่างปลาดาวอาจารย์มันไม่ทำอะไร ปลามาปลากลับและจังหวะนี้ที่เล่นอะไรไม่รู้เลยเขาไปข้างหน้าก่อนเลยคาถาฟินคาถาไฟคาถาดินแล้วก็โดน มาเดี๋ยวคาถาเชิดสู้พิรุณเดือนห้าโอ้โหเกาะแตกโดนด้วย เอาจักราหมด เฮ้ยผมอยากให้คันคูโร่มันตีผมให้มันเปลี่ยนร่างได้ผมอยากให้เพื่อนๆดู การเปลี่ยนร่าง เท่จังหวะนี้คาถาไฟคาถาดินสายฟ้าไปก่อน ไฟ ดินสายฟ้าและปิดด้วยน้ำ สี่ธาตุ เจอสี่ธาตุเข้าไปโอ้โหขยันเชิด อ้าว โอ้โห อีกแล้วคันฮูโร่ จะไม่ปิดด้วยไม้ตายแต่ขออนุญาตเปลี่ยนร่างมาดิ การโจมตีที่โคตรจะเชื่องช้าและอย่างเท่ วงจักรสีชาติ โอ้โหนึกว่าโกโจไอ้เชี่ย ใส่เวทหมุนทวนหมุนตามแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหเอาเลือดตัวเองเกือบหมดเหมือนกัน <laughs> เป็นการต่อสู้ที่ไร้สาระซะจริง โอ้ยเมื่อกี้เลือดตัวเองเกือบหมดผมไม่ได้ดูเลือดด้วยและระดับเอครับผม โอ้โหอย่างเท่เลยโมโมชิกิใครมันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมก็ไม่รู้นะผมไม่รู้เนื้อหาเกี่ยวกับภาพโบรูโตะเลย พอรู้อยู่บ้างว่าแบบมันเป็นมาอะไรยังไงบ้างนะ รู้ว่ามันสู้กับใครอะไรต่ออะไร แต่แบบยังไม่ได้รู้ลึกรายละเอียดขนาดนั้นถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงบอกผมได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ที แล้วต่อไปเราเจอคิบะนะผมฮินาจะเจอซาอินะฮะ สบาย โมโมชิกิปะทะ คิบะ โอ้โหเชือกประสาน หานี่หานี่หานี่หาลาไก่ฟ้าเข้าไปไปกันเลยอากามารุอากามารุเหรอ เดี๋ยวพี่จะเผาหมาเองเลยที่ว่า ไปคาถาน้ำ ต่อด้วยวงจักร โอ้ ติดแล้ว เกี้ยวประสานเกี้ยวโอ้ย ติดแล้วเล่นกับใครไม่เล่น เฮ้ยเบาเบาเล่นกับโอ้ยโอ้ยใช้ไม้ใช้ไม้ใช้ดาวกระจายใช้ชิบะใช้ครบทุกอย่าง จังหวะนี้จากการหมดขออนุญาตชาร์จคู่กัน มาดิ ไปกันเลยอากามารุเอ้าโดน double เขี้ยวประสานจบกันแค่นี้ละ double เขี้ยวประสานเขี้ยว ได้ดิชิบะเปิดก่อนแล้วนะ ถือว่าเปิดก่อนแล้วนะขออนุญาตสวนกลับด้วยสามเทพอสูรเอาไปกินซะ ท่าอย่างเท่ โดนกอลัมโกเลม ว้าต่อยเข้าไปดอกนี้โอ้มโลกสะเทือน พลังโอพีจัด เวอร์จัดและขออนุญาตอีกรอบหนึ่งโอเคใช้ไม้เป็นปอแตก แต่ไม้เรามีเหมือนกันเขาก็มีเหมือนกัน นี่มาดิ คาถาน้ำ ไปดิ ขออนุญาตเลยละกันพุ่งเข้ามาหาอย่างนี้ก็สามเทพอสูรแล้วเอาไปกินซะ อันนี้ผมเล่นระดับยากมากนะครับ ไม่รู้ว่ามันดูง่ายหรือเปล่า แต่มันคือระดับสูงสุดของเกมนี้แล้วและระเบิดลูกนี้ไปก่อนหนึ่งทีจากนั้นเปลี่ยนร่างเป็นโกเลมหรือตัวอะไรไม่รู้ แล้วก็ต่อยเข้าไปที่หน้า เรียบร้อย วินแรกนี่ขออนุญาตเก็บชัยชนะไปก่อน ศึกที่สองเริ่มมาดิชิบะ ชิบะ ล่าไก่ฟ้า โยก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 เหรอ โยกเหรอ เข้ามาใช้ไม้ไปหนึ่งที แล้วต่อเนื่อง โอ้โห ไปกันเลยอากามารุอะไรอะนอนอยู่ มันจะไปโดนได้ยังไงแล้วล่าไก่ฟ้าเข้าไปดอกนี้โดนไปหนึ่งนะ รอบนี้ขออนุญาต ไม่ใช้ การเปลี่ยนร่างละกันละโอ้โห ระเบิดเสร็จปุ๊บใช้ท่าต่อไอ้นี่ ชิบะชิบะเอง เล่นไม่เป็นแล้วเรื่องนี้เล่นไม่เป็นแล้วเที่ยวประสานเที่ยวโอ้โหและอากามารุเหรอสายฟ้าสายฟ้ากากาศแล้วต่อด้วยต่อกากาต่อแล้วเปลี่ยนเสร็จปุ๊บลากไก่ฟ้าเข้าไปหนึ่งทีแล้วใช้ไม้เรียบร้อยครบหมด ขอชาร์จจากาก่อนได้ไหมโอ้โหโดนจับ เบาลูก โอ้ยโดนจับโอ้ยจะตายจะตาย จะไปสู้ได้ยังไงล่ะท่อ โดนตันโอ้โห มานี่ กดไม้มันเต็มยังไม่ได้ตีเลยกดไม้มันเต็มยังไม่ได้ตีเลยโอ้โหอากาศมารู้น่ารำคาญจัด อากาศมารู้น่ารำคาญจัดแล้วไม้หมดโอ้โหไม้เหลือไม้เดียวโอ้โหโอ้โห อากาศมารู้น่ารำคาญจริงใช้ไป2ไม้โอเค3 4รู้เรื่องดีอย่างนี้รู้เรื่องดีอย่างนี้คาถาลับแล้วก็วงจักร พุ่งเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยเลยแค่นั้นโอ้โหตึงเหลือเกินนะ <laughs> เป็นการต่อสู้ที่ไร้สาระซะจริง รอบนี้น่าจะได้ ผมยังไม่ค่อยชินกับจอยใหม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> ทุกทีเล่นแต่ในคีย์บอร์ด และฮินาตะกับซาอิฮินาตะไปโอ้โหซาอิ บ้าเอ้ยซาอิชนะฮินาตะเฉย รอบสุดท้ายรอบตัดสิน มาดิซาอิ มาดิซาอิ ใช้ไม้ไป3แล้วนะคาถาไฟคาถาดินคาถาสายฟ้า แล้วก็ล่าไก่ฟ้าเข้าไปหนึ่งทีแต่จังหวะนี้ไม้เขาหมดและวิชานินจาสัตว์อสูรเทียมอะไรไม่โดน มันไม่โดนใช้ไม้หนึ่งที มาดิ ไม้หมดเหรอไม้หมดก็คอมโบ เข้าไป ไม่ต้องโยกไม่ต้องโยกใช้ไม้โอเคไม้หมดไม้หมด ล่าไก่ฟ้าเข้าไปหนึ่งทีไม้หมดทั้งคู่ไม้เขามีหนึ่งแล้วแต่ไม้ผมเกลี้ยงไม้ผมเกลี้ยงเลยไม้ผมเกลี้ยงเลยแต่ยังคอมโบโดนอยู่คอมโบโดนอย่างนี้ก็เสร็จ คาถาลับแล้วก็ หราเส้นกันไม่ใช่เป็นราเซนกันจะปรับปรุงแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ขออนุญาตต่อยเอ้าโดนปาดาวชาร์จไปได้ดิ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 มีไม้แล้วมีไม้แล้วมีไม้แล้ว ไฟดินสายฟ้าแล้วติดด้วยน้ำครบทุกธาตุ แต่โยกโยกไม่ถึงไม่ถึง ชาร์จหน้ากาก โอ้ยเบาไซ สัตว์อสูรเทียมโดนด้วยโอ้โหใช้ไม้ไม่ได้ โดนเขาเปิดก่อน สามเทพอสูรไม่ติดไม่โดนนะฮะเอ้า โดนนะ โดนนะโอเคใช้ไม้จนหมดอย่างนี้เตะทีเดียวก็รู้เรื่อง มา พุ่งเข้าใส่กันเลยดีกว่าลากไก่ฟ้าเข้าไปก่อนหนึ่งทีโดนหรือเปล่าอุ้ยแรงแรงแรง โอ้ยฟ้าเอ้ย แตกก็แตก โอ้ โอ้โดนลากไก่ฟ้ากลางอากาศเข้าไป โอ้ย สัตว์เสียงน่ารำคาญจัดจัดโอ้ย เสียงน่ารำคาญจัดจัด โอ้โหคาริจา ภาพสัตว์อสูรเทียม
ここまでよくやったと。
ใช้ไม้ไม่ได้จริงๆหรือเปล่าเพื่อน มานี่ดิสามเทพอสูรขอไปก่อนหนึ่งทีแล้วกันนะเอาไปกินซะ ระเบิดระเบิด แล้วก็ต่อยแอนิเมชันไซอีอย่างไวเจอโมโมชิกิ โคตรจะนาน โอเค ขออีกสักทีปิดท้ายด้วยอติเอาไปกินซะสามเทพอสูร จงออกมา เหล่าหัวมังกรของฉัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยโกเลมพุ่งเข้าไปต่อย ว้า
下等生物は下等生物なりに惨めに消えい。
สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำก็จงหายตัวไปอย่างน่าสังเวช ให้สมกับเป็นสิ่งมีชีวิต เรียบร้อยท่าไม้ตายพเดสิก รู้ผลแล้วพอแค่นั้น ปิดฉากได้อย่างเท่โมโมชิกิ
何人
ข้าไม่ชอบให้ผู้ใด
我の領域に足を踏み入れることはかなわぬ。
เหยียบย่างเข้ามาในพื้นที่ของข้าหรอกนะ แต่เห็นแล้วบุกเข้าไปเมืองโคโนฮะและระดับ S นะครับ โอ้โห และแชมป์ทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ก็จะเป็นของ โมโมชิกิ เรียบร้อยครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโมโมชิกิสำหรับผมว่าโคตรจะเท่เลยนะในเกมนี้เนี่ย สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับผมสวัสดีครับ